แปลกใจไหม
ครับก็แปลกใจอยู่ครับ
แปลก
แต่ ไม่เคยมีใครทำแบบนี้เนาะ
ไม่มีอะครับ
ก็แปลงทางนู้นเขาก็ใช้ปุ๋ยนะเขาก็เอาปุ๋ยเขาว่าทำไมไม่ใส่ปุ๋ยมั่งก็บอกใช้ยาตัวนี้แหละก็ดีไม่ฉีดยา
เขาโน้นเขาก็ใส่
อืม
พ่นบ้างวันนั้นก็บอกให้แฟนเอาเนี่ยใส่ผสมยาฆ่าหญ้าด็อกเตอร์เขาบอกให้ผสมใส่เลยไม่เป็นไร ก็เลยให้ เอายกลังมาฉีดเลยวันนั้นอ่ะ
หญ้าตายดีไหม
ก็นี่นะครับ
เนี่ยค่ะ
นี่หมดตาย
หญ้าตายดีแล้วก็
อืม
ฟื้นตัวเร็วเนาะ
ฟื้นตัวเลย
อืม
รากของยางนะ
ราก
ไม่ใช่หญ้านะ
รากของยาง
ยางมันขึ้นดียางมันไม่มีผลกระทบกับยาง
<laughs> มันไม่มีผล
อืม เราสังเกตยังไงว่าไม่มีผลกระทบ
ก็เวลาฉีดไปนี่มันก็ยางมันก็ไม่มีการที่จะ
บางเราก็มันก็
นี่ไง
ใบร่วงใบ
หลาย
ไม่มีใบร่วงใบเหลืองใบอะไรไม่มี
เหี่ยวใบเหลือง เออ
มันไม่มีผลกระทบ
ช่วยได้ดีเนาะ
พอช่วยได้ดี มันฟื้นฟูได้นี่อยู่
ครับ มาถึงมุมของ อะไรนักศึกษาปริญญาตรีเกษตรนะครับ
ครับ
ได้มาดูงานแบบนี้แล้วเห็นแล้ว มีความเห็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เห็น วิธีการแบบนี้ สำหรับในการทำยาง
ครับ
ทำง่ายด้วยแล้วก็ได้เงินด้วยเนาะ
ได้ทำง่ายครับแล้วก็แปลกใหม่ดีครับ
อืมครับ
เพราะว่าใช้ อาดี2551 ตัวเดียวนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลย ครับ
เป็นมิติใหม่เลยเนาะ
ครับ แปลกใหม่
ใหม่ใหม่ทั้งประเทศ ทั้งโลกเลย
ครับ
นะครับเพราะว่างานวิจัยตัวนี้เป็นงานวิจัยที่ ไม่มี ที่ใดในโลกนะครับไม่ได้เลียนแบบใครเป็นงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับ
ตอนนี้ ใจดีนะครับ6ขวดแถม4ขวด ติดต่อมาเลยครับด่วน สวนยางพาราทั่วประเทศนะครับ6ขวดแถม4ขวด แอดเข้ามาใน ID Line นะครับ RD251 ID Line RD251 มาถามมาสืบค้นข้อมูลได้นะครับเรามีข้อมูล ตอบโต้หรือว่า เขาเรียกว่าให้ความ เป็นที่ปรึกษาให้นะครับว่าจะทำยังไงนะครับและเบอร์โทรนะครับ 0808959244 0808959244 หมดเขตเมื่อครบจำนวนแล้วก็จะ หยุดโปรแต่ช่วงนี้รีบหน่อยนะครับ6ขวดแถม4ขวดไม่มีที่ไหนจัดส่งฟรีจ่าย 3,600 นะครับ วันนี้เนาะก็มี บรรยากาศที่ดีแล้ววันนี้ก็ต่อไปก็จะเก็บยางไปขายเนาะ
ครับ
อ่า
รบกวนเวลา
ไม่เป็น
พี่เขา พอสมควร <laughs> ก็เดี๋ยวจะได้กินข้าวกินปลากันขอให้ทุกท่านนะครับรับข้อมูลนี้ไปเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง เป็นประโยชน์ต่อประเทศเพื่อทำยางคุณภาพให้มีราคามากขึ้นยางที่ไหนก็ไม่เหมือนยางประเทศไทยราคาก็จะดีแต่ถ้ายางที่มีการใช้ สารเคมีเร่งหรือใช้น้ำกรดที่ไม่ได้ใส่โปรตีนอะมิโน RD251 ทำให้ ยางมีคุณภาพต่ำ แรงยืดหยุ่นแรงต่างก็จะต่ำลงไปแต่ รับรองเลยครับเมื่อกี้ ขว้างให้ดูแล้วว่าเด้งขนาดพื้นดินอ่อนนะครับ ดินก็นุ่มเนาะ
ครับดี
ดินนุ่มก็ยังเด้ง
ครับดินดีมีชีวิตต้นไม้อายุยืนเดี๋ยวก็ล่ำลากันเพียงเท่านี้ดร.กรสุขเกษมรายงานจากจังหวัดอุตรดิตถ์และผู้จัดการที่นี่ด้วยเนาะ ผู้จัดการทั้งสอง
ครับ
ล่ำลากันไปพร้อมกับผู้อะไรสังเกตการณ์นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม ดร.กรเขาถามคนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย